กราบสวัสดีครับวันนี้ผมทีมโปรเกมเนอร์แล้ววันนี้ก็จะมาเล่น minecraft SCP นะครับ SCP ที่มีชื่อว่า Siren Head Epic อันนี้คืออะไรนะเราก็เรียกประมาณนี้ มาบังคับให้ทำแบบนี้เหรอครับ เดี๋ยวรอแป๊บนึงนะครับ
อยู่ที่นี่
ทุกคนครับไอ้ตรงปุ่มตรงกลางเนี่ยมันไม่สามารถปิดได้ครับ
ทั้งเขาบอกกับจีกูนะครับที่เขาเนี่ยได้ปิดบังเรื่องนี้ไว้ แต่จีกูก็เข้าใจนะครับ ภาพก็ตัดไปยังวันต่อมาก็มีเสียงปืนสนั่นทั่วทั้งท้องฟ้า แล้วหนึ่งนั่นก็คือเริ่มจากการตั้งตัวนะครับเพื่อลดการแพร่เชื้อ
ลุงบอกว่าเราจะหิวกันได้ตลอดเวลาใช่ไหมเนี่ย
และเช้าวันนี้ก็มีการแจกกุนเชียงนะครับ และรุ่นพี่ของจีกูเนี่ยก็ได้พบกับผู้บังคับบัญชากุฮวานเขามานั่งทำที่นี่นะครับ
10 ผมว่าเราจะตัดไม้กันนะครับ
แล้วต่อมารุ่นพี่ของจีกูก็ได้เดินมาหาพร้อมกับบอกว่ากุฮวานเนี่ยเขายิ้มแปลกๆบางทีอาจจะมีอะไรเกิดขึ้นก็ได้
อ้าว
และจีกูก็ได้เหลือบตาไปเห็นอินเฮนะครับ แล้วรุ่นพี่ของจีกูก็ตอบว่านะครับว่าเขาเนี่ยโมโหผู้หญิงคนนั้นอะไรตอนนี้ และจีกูก็ตอบว่าไม่ใช่นะครับ แต่รุ่นพี่เนี่ยเขาก็ไม่เชื่อ เพราะว่าเขาเนี่ยรู้จักกับจีกูดี และเหมือนว่าจีกูเนี่ยเขาจะปิดบังนะครับและรุ่นพี่ของเขาก็กระเสือกกระสนที่จะถามนะครับพร้อมทั้งบอกว่าจีกูเนี่ยหลงอินเฮเขาแล้ว
เบาเสียงหน่อยแล้วกันน่ากลัว
และเหมือนจีกูจะเสียอารมณ์มากนะครับ ต่อมาภาพก็ตัดไปยังโซนกักตัวผู้ติดเชื้อไวรัสลานจอดรถใต้อาคารกีฬา แล้วก็มีผู้ตรวจไข้นะครับมาตรวจอุณหภูมิร่างกาย และพวกเขาก็ส่องมายังมอนไซและพวกเขาก็ตกใจว่าอุณหภูมิร่างกายของมอนไซนั้นปกติ และพวกเขาก็บอกให้มอนไซนั้นลุกขึ้นมาพร้อมหันหน้ามาหาเขา แต่แล้วมอนไซก็พบเจอกับชายหนุ่มที่กำลังตามล่าเขานั่นเอง ต่อมาก็มีชุดแพทย์นะครับมาหาตัวอินเฮพร้อมบอกนะครับว่าเขาเนี่ยเจอผู้รอดชีวิตจากตู้คอนเทนเนอร์แล้ว แล้วอินเฮก็นำมิเรเนี่ยไปฝากกับจีกู แต่เหมือนมิเรเนี่ยเขาจะไม่อยากแยกกับอินเฮอินเฮก็บอกว่าเขาจะกลับมาเขาไปแค่แป๊บเดียว
เยอะ ผมจะเงียบๆนิดนึงนะครับ
แต่มิเรก็บอกว่าแม่เขาเนี่ยโกหก แต่จิกูเนี่ยเขาก็มีวิทยุสื่อสารนะครับตั้งสองเครื่องเขาก็เลยจะเอาให้อินเฮหนึ่งเครื่องไว้กับเขาหนึ่งเครื่อง และก็บอกกับมิเรนะครับว่าเราเนี่ยสามารถติดต่อกับแม่เขาได้ตลอดเวลา มิเรก็เลยรับไว้พร้อมกับสบายใจนะครับ ต่อมาภาพก็ตัดไปยังห้องวิจัยนะครับ ก็มีตัวมอไซค์เนี่ยนอนอยู่ แต่เหมือนว่าอาการของมอไซค์เนี่ยจะดีขึ้น แล้วอินเฮเนี่ยก็บอกกับศาสตราจารย์นะครับว่าเราเนี่ยสามารถแยกแอนติบอดีและฉีดให้กับผู้ป่วยได้ไหมคะ เพราะเขาคิดว่าแอนติบอดีของมอไซค์นั้นจะช่วยรักษาคนไข้ได้ และเหมือนจะมีหมอจากต่างชาตินี่แหละครับบอกว่าไม่ได้เราต้องรอ
อีน่ากลัว
การของแอนติบอดีต่อเชื้อไวรัสก่อนแต่เหมือนหน่วยแพทย์ของฟิกนะครับก็ได้สังเกตเห็นอินเฮเนี่ยเขาลุกลี้ลุกลนกลัวผู้ที่ไม่ติดเชื้อ
เดี๋ยวผมตัดไปตอน ที่หนึ่งตรงนู้นแล้วนะครับ ทุกคนครับระหว่างผมยังไม่ได้ไปนะครับผมเจอ
ศาสตราจารย์เนี่ยก็ได้บอกว่า
Siren Head ครับ
การที่ไม่ติดเชื้อจะกลายเป็นเรื่องร้ายแรง
อยู่ตรงนู้น
หรือว่าถ้าเราเนี่ยปล่อยผู้ที่ไม่ติดเชื้อไป แต่กลับกลายเป็นว่าเขาเนี่ยได้รับเชื้อ มันจะกลายเป็นมหันตภัยร้ายแรง และสสชเวก็ได้บอกว่านั่นเป็นเหตุผลว่าเราต้องเพิ่มการรักษาความปลอดภัยเพื่อผนึกพวกเขาไว้ และก็บอกว่าเป็นเรื่องน่ากลัวสำหรับประชาชนในเขตบนดำแต่ประเทศต้องมาก่อน และท่านประธานาธิบดีก็บอกพวกเขาว่า
คลิปนี้อาจจะ
เรานะสินะ
มีความละเอียดนิดนึงนะ
แน่ใจว่าคนนี้เนี่ย
ก็คือ Siren Head อ่ะมันเป็นผีหัวลำโพงนะ
ว่า กับคนทั้งโลกผมเรียกได้ว่าความเป็นตายของคนขึ้นอยู่กับคนเกาหลี ต่อมาภาพก็ตัดมาที่รุ่นพี่ของจีกูก่อนหน้านี้ได้ขนของฮวานเอาใบลำดับชื่อของจีกูมาให้เขา และเขาก็ได้พบกับป้ายชื่อของจีกูที่ไม่ได้ติดเชื้อ และเขาก็โล่งใจ ต่อมาภาพก็ตัดมายังห้องวิจัยที่มอนไซได้อยู่ และทันใดนั้นอินเฮก็ได้บอกกับเพื่อนร่วมงานของเขาให้เขาเนี่ยไปพัก และในห้องของเขาเนี่ยมีอยู่กันแค่2คน และหลังจากที่เพื่อนของอินเฮได้ออกไปนั้นเขาก็รีบทำอะไรสักอย่างกับมิเร
เดี๋ยวมาแป๊บนึงนะครับ
จีกูเนี่ยพยายามอย่างสุดชีวิตนะครับมิเรเนี่ยออกมา
ทุกคนครับ ระหว่างนั้นก็คือผมตายไปแล้วรอบนึงเพราะ
นะครับไปเจอกับ
ตอนที่ผมนั้นบอกรอแป๊บนึงอะครับ
เชื้อเนี่ย วุ่นวายมากนะครับ แล้วเขาเนี่ยก็วิ่งหนี
แล้วผมก็ได้ยินเสียง Siren Head
ลานกีฬานั่นเองก็ได้เจอกับหลุมที่มีผู้คนที่ติดเชื้อเนี่ยกำลังรุมเขา และพวกเขาก็แอบไปเห็นจีกูนะครับที่กำลังพยายามหนีเอาตัวมิเรขึ้นมาและประชาชนคนนี้นะครับก็บอกว่าเขาเนี่ยยังไม่ตาย
หลอน เดี๋ยวผมตัดไปตอนหนึ่ง เจ อ
และคนที่กำลังตามจับจีกูนะครับก็เห็นความแผนแบบนี้กันเลยนะครับ
อีน่ากลัวจัง คราวนี้ผมจะอัดคลิป 2-3 คลิปนะครับ
พักเนี่ยอินเฮเขาก็พูดในวิทยุสื่อสารนะครับ และพวกเขาเนี่ยก็ได้ยินเสียงกันนะครับ แต่มันเป็นเสียงที่ไม่ค่อยรู้เรื่องนะครับและสัญญาณมันจะไม่ค่อยดีแต่อินเฮก็มีความหวังนะครับสักพักเนี่ยก็มีรถตู้หน่วยแพทย์ของเขานะครับได้ขับมาหาพร้อมกับทั้งบอกอินเฮนะครับว่าตอนนี้เนี่ยสถานการณ์
ทุกคนครับเราเจอ
มาก
Siren Head แล้วครับ
เขานะครับว่าตอนนี้เนี่ยลูกสาวของเขาอยู่ที่นี่เขาจะไม่ไปที่ไหนทั้งนั้นแต่สักพักเนี่ยเขาก็เหลือบตาไปเห็นฝูงชนนะครับที่กำลัง
นี่ครับ Siren Head
วิ่งหนีอลหม่านมากและเขาก็พูดในวิทยุสื่อสารนะครับขอให้
ผมจะตีมัน ผมตัดไปตอนที่ฆ่ามันได้แล้วนะครับ
และจะไปโซลและต่อมาภาพก็ตัด
ทุกคนครับผมฆ่า Siren Head ได้แล้วครับ
จารย์ที่เดินทางมาหาอินเฮเพื่อที่จะถามถึงคนไข้ที่มีแอนติบอดีนะครับแต่อินเฮก็ได้บอกเขาว่าตอนนี้เนี่ยมอนไซเขาเสียชีวิตแล้ว
เป็นไง บอกแล้วผมเก่ง
และก็ได้นำเรื่องบอกประธานาธิบดีด้วยนะครับเขาก็ได้เสียใจมาก และสักพักอินเฮก็บอกศาสตราจารย์นะครับว่าเขาเนี่ยจะไปตามหาตัวลูกสาวของเขาพร้อมทั้งบอกว่าตอนนี้เนี่ยลูกสาวของเขานั้นมีอาการดีขึ้นแล้ว หลังจากรับแอนติบอดีจากมอนไซแต่แล้วภาพก็ตัดมายังสสคนหนึ่งนะครับเขาเนี่ยบอกกับชายผู้มีอำนาจต่างชาตินี้
เดี๋ยวเราจะลองไปตรงบ้านหลังนั้นกันนะ ฮิฮิ ฮิเว้ย
พร้อมที่จะเสียประชากรบางส่วนพร้อมกับบอกเหล่าทหารว่าเตรียมอาวุธได้ และภาพก็เผยให้เห็นนะครับว่าประธานาธิบดีเนี่ยกำลังกลุ้มใจอยู่ และไม่ได้รู้เรื่องที่สสคนนี้สั่งการเลย และต่อมาภาพก็ตัดมายังขณะที่ผู้วานเนี่ยกำลังจะลอบยิงจีกูแต่แล้วรุ่นพี่จีกูนะครับก็มาช่วยไว้ทันคนเนี่ย ประชาชนและหลังจากนั้นนะครับก็ได้ยิงผู้หญิงคนนี้ซึ่งเขาเป็นคนที่ยืนหน้าสุดและหลังจากนั้นเลยครับประชาชนก็วิ่งหนีกันเอาชีวิตรอดและพวกทหารเนี่ยก็กราดยิงประชาชนอย่างเลือดเย็นและเมื่อประธานาธิบดีก็รู้ข่าวนะครับเขาก็เลยบอกสสคนนี้ว่าต้องฆ่าพวกเขาประชาชนจะเอาแค่ไหนและภาพก็ตัดมายังที่จีกูกับมิเรจีกูเนี่ยได้บอกกับมิเรว่าให้เขารออยู่ตรงนี้และเขาเนี่ยจะไปช่วยผู้คนที่บาดเจ็บและก็บอกนะครับ
แล้วโค้ดเราต้องหาจากไหนกันเนี่ย
ไป หนีไม่ได้และก็นำวิทยุสื่อสารกับมิเรนะครับและบอกให้เขาอย่าไปไหนและภาพก็ตัดมายังที่อินเฮเขาเนี่ยได้พูดกับวิทยุสื่อสารและเสียงตอบรับเป็นมิเรเขาก็ได้ถามถึงมิเรนะครับว่าสบายดีหรือเปล่าเป็นยังไงบ้างและถามว่าอยู่ที่ไหนและมิเรก็บอกว่าตอนนี้เขาอยู่ในจุดที่เกิดเหตุหลังจากนั้นอินเฮก็วิ่งอย่างไม่คิดชีวิตเลยครับ
ในนี้ไม่ใช่
ก็ตัดมาที่ประธานาธิบดีท่านเนี่ยก็หัวเสียมากนะครับที่พวกเขาเนี่ยสั่งการอะไรไปเรื่อยๆทำให้ประชาชนเนี่ยต้องตายและสักพักศาสตราจารย์นะครับก็ได้เดินเข้ามาหาประธานาธิบดีและก็บอกว่าตอนนี้เนี่ย
งั้นก็เปิดมั่ว เอ้า โอ๊ยโอ๊ย
ภาพก็เผยให้เห็นขณะที่เฮ เพื่อเข้าหามิเร ทหารคนหนึ่งเรียกตัวมิเรว่าท่านประธานาธิบดีต้องการที่จะคุยด้วย และท่านประธานาธิบดีก็ถามถึงแอนติบอดีนะครับ แล้วเฮเนี่ยก็บอกว่ามิเรนี่แหละคือแอนติบอดีแล้วเขาต้องการที่จะไปช่วยเหลือมิเร แล้วภาพก็ตัดไปยังที่มิเรอยู่นะครับจู่ๆก็มีชายคนหนึ่งหกล้มใกล้ข้างๆที่เขาอยู่ แล้วนั่นก็คือ อยากจะบอกเลยครับเขาโคตรสวย และต่อมาจีอูเนี่ยก็ได้กลับมาหามิเรนะครับ แต่กลับกลายไม่เจอ และวิทยุสื่อสารเนี่ยก็โดนกระทืบจนพังเละเลยครับ แล้วต่อมาภาพก็ตัดมาที่
งั้นเดี๋ยวผมจะให้ไปดู ว่า Siren Head มันเป็นยังไงนะครับ
ให้กับตัวเองแต่แล้ว
ทุกคนครับผมหาตัว Siren Head ไม่เจอเลยทำอันนี้เล่นแทน ก็ลืมไปว่าตัวเองอัดคลิปอยู่นะ มันเป็นแบบนี้ครับ มันก็คือหุ่นอันเนี้ย นะ แล้วก็คือวิธีทำถ้าใครยังไม่รู้ก็มาดูได้เนาะนี่ ย่องแล้วก็กด มันก็จะเขียนว่าโพสทุกคนครับผมจะสังหารใบมีดมรณะนั้นแล้ว นี่ รอแป๊บนึงครับทุกคนครับผมทำเสร็จแล้วครับนี่ครับปืนใหญ่ คือที่แล้วผมหา Siren Head ไม่เจอก็เลยแบบ หยุดคลิป โอ้ epic มาก สวยมากยิงเป็นหลุมใหญ่เลย เดี๋ยวผมจะลองยิงมาดูนะครับว่ามันจะลนหลุมตรงนี้ไหม หลุมใหญ่ขนาดนี้นี่ผมว่าไม่ลงก็บ้าแล้ว ไอ้ต้องทรมาน เต็มเต็ม เกือบเข้าแล้ว มาดูกันใหม่นะครับ โอ้ไม่เข้าอ่ะมันต้องติดอะไรสักอย่างนี่มาหลุมใหญ่ขนาดนี้ละ ล่วงแล้ว มาทุกคนเนาะ เดี๋ยวเราจะลองดูกันนะครับครั้งนี้ เป็นบอลแสนโล อดีต ไม่เป็นไรผมทำทอร์นาโดพายุใต้น้ำให้ดูนะครับ ทุกคนครับก็เสร็จแล้วนะครับหลุมประมาณนี้ก็ที่เหลือก็วางน้ำแบบนี้ครับ เนี่ย มันก็เป็นแบบนี้ก็วางไปแบบปุ๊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 บเลยนะครับ เราก็จะได้ทอร์นาโดใต้น้ำมาละนี่พายุน้ำ ผมจะโชว์ให้ดูมันเป็นไงนะครับการทำงาน ไปเลยเจ้าบ้า นั่นแหละ
โอ้โหโดนจังเลย
ไม่ทำดีกว่าทำอะไรดีอ่ะ เดี๋ยวทำให้ดูนะครับเมื่อถ้าพวก NPC เนี่ยมันเข้าไปอยู่ใน นี้แล้วมันจะตายกันแบบไหน
ก็มาตัวทิ้งก็ฝากไปทิ้งมันก็ได้มันชักเลย แค่นี้นะ
แล้วก็นี่นะครับเราจะมาประหารชีวิต Goodbye ตืดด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 ืด เดี๋ยวเราจะถีบมันลงไปนะครับ วิว เดี๋ยวครั้งต่อไปผมจะเล่น แมป อะไรก็ไม่รู้นะครับ นี่กองทัพมนุษย์นะครับ ครั้งนี้ผมจัดคลิปรัวๆเลยนะ ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับบ๊ายบาย